ข่าวดีเราไม่ทิ้งกัน2 เตรียมลงทะเบียนรับเงิน 8,000 บาทครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ นายอนุชาโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าคณะรัฐมนตรีวงเล็บครม.เห็นชอบมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีรมว.กลาโหม สั่งการให้นายสุพัฒน์พงษ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น กระทรวงการคลัง สภาพัฒน์และสำนักงานงบประมาณออกมาตรการเยียวยาประชาชน 40 ล้านคน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ครับ ทั้งนี้จะมีการหารือในรายละเอียดในที่ประชุมศูนย์บริหารเศรษฐกิจโควิด 2019 ส่วนตัวเลขเยียวยา 40 ล้านคนนั้น ที่มาอย่างไรนั้น จะนำตัวเลขมาจากจำนวนประชาชนที่ได้รับมาตรการสวัสดิการแห่งรัฐในขณะนี้ครับ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการหารือดูแนวทางดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด 2019 ร่วมกับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์ซึ่งจะมีแนวทางเยียวยาอีกครั้งสำหรับกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบอีกรอบ2ครับ รวมทั้งเตรียมสินเชื่อให้กู้ระยะยาว และมาตรการรักษาการจ้างงานเป็นต้น โดยหลักการกระทรวงการคลังได้เสนอคณะรัฐมนตรี และได้รับการอนุมัติแล้ว แต่รายละเอียดของกระทรวงการคลังตอบรับนั้นจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อความชัดเจนและเสนอให้ครม.พิจารณาเห็นชอบในสัปดาห์หน้าครับ กระทรวงการคลังกล่าวว่ามาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่เหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินการไปแล้วครั้งก่อน เนื่องจากนั้นปัจจุบันยังมีวงเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดในอำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมได้รับผลกระทบจากการระบาดของโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 วงเล็บพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาทเหลืออยู่ราว 200,000 ล้านบาทครับ อย่างไรก็ดีเรื่องนี้ต้องเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำครับ หากจ่ายเงินเยียวยาต้องจ่ายเท่าไหร่ รวมถึงเป็นระยะเวลาเท่าใด ทั้งนี้แม้ว่าจะมีเงินอยู่ก็จริง แต่เนื่องจากปัญหายังไม่สิ้นสุด ยังไม่รู้ว่าจะมีการจ่ายวงเงินเท่าไหร่ ถ้าจ่าย 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนเหมือนครั้งก่อนนั้น เงินอาจไม่พอครับ แต่ถ้าจ่าย 4,000 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือน 8,000 บาท อาจจะพอใช้ได้ครับ สำหรับมาตรการเยียวยาในครั้งนี้ จะมีความยากลำบากเนื่องจากเป็นการแบ่งโซนประกาศพื้นที่สีแดงครับคลังจึงเสนอแนวทางให้จ่ายเงินเยียวยาเป็นตามพื้นที่ไปครับ ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศของรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลนั่นเองครับ แบ่งเป็นพื้นที่สีแดง สีส้ม สีเหลือง แล้วแต่ละสีครับอาจได้รับเงินเยียวยาไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งยอมรับว่ามีความยากลำบากเหมือนกันครับ
นอกเหนือจากนั้น ก็จะมีเรื่องของการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยด้วยในกรณีของโรคระบาดครั้งนี้สำหรับลูกจ้างที่มี การประกันตนและก็มีเงินสมทบครบ 6 เดือนใน 15 เดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงานเนื่องจากต้องกักตัวหรือว่านายจ้างหยุดประกอบกิจการจนลูกจ้างไม่สามารถที่จะได้รับค่าจ้างนั้นก็จะมีให้ได้รับสิทธิทดแทนอัตรา50%ของค่าจ้างรายวันตลอดระยะเวลากักตัวแล้วแต่กรณีแต่ไม่เกิน 90 วันนะครับเช่นผู้ที่มีฐานเงินเดือน 15,000 บาทก็จะได้รับเงินเยียวยา 7,500 บาทนะครับซึ่งเป็นมาตรการที่ครอบคลุมทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะ 28 จังหวัดตามที่ ได้มีการประกาศนะครับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะให้ทั้งผู้ประกอบการนายจ้างนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในส่วนของผู้ประกันตนเนี่ยได้ ดูในเรื่องของสิทธิประโยชน์แล้วก็กรอกเอกสารต่างๆได้นะครับที่ทางด้าน เว็บไซต์ของทางด้านกระทรวงแรงงานนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็คงจะมีมาตรการอื่นๆที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมว่าขอให้มีการพิจารณาในการที่จะช่วยเหลือประชาชนเพื่อที่จะเยียวยา ทางด้านประชาชนที่อาจจะเกิดความลำบากในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับโควิดนะครับก็คงจะมีประมาณนี้นะครับคราวนี้ในส่วนของอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านคณะรัฐมนตรีที่ได้พิจารณาในวันนี้ที่สำคัญก็คือ ทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 จำนวนเงิน 3.1 ล้านล้านบาทนะครับซึ่ง ในส่วนของงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพ.ศ. 2565 นี้นะครับได้มีการปรับลดจากปีงบประมาณ 2564 อยู่ที่ประมาณร้อยละ 5.66 นะครับซึ่ง ถ้าเทียบกับ ปี 2564 นะครับก็จะถือว่าลดลงไปประมาณ 185,900 กว่าล้านบาทนะครับถ้าถามว่าโครงสร้างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 แบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับแบ่งเป็นรายจ่ายประจำประมาณ 75.95% เป็นรายจ่ายลงทุนประมาณ 20% เป็น รายจ่ายชำระคืนต้นเงินกู้ประมาณ 3.22% เป็นรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินทุนสำรองจ่ายประมาณ 0.81% และสุดท้ายเป็นรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลังอยู่ที่ประมาณ 0.02% นะครับ สำหรับงบประมาณ ที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ ในส่วนของรายได้ที่คาดว่าจะจัดเก็บได้ในปี 2565 ปีงบประมาณพ.ศ. 2565 อยู่ที่ 2.4 ล้านล้านบาทนะครับลดลงประมาณ 10.35% นะครับ จะเห็นว่า งบประมาณนะครับที่จัดสรรเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 จะเป็นงบประมาณที่จะต้องใช้วงเงินกู้เพื่อที่จะชดเชยการขาดดุลอยู่ที่ประมาณ 700,000 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ทาง คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 จำนวน 3.1 ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็ให้ มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรับข้อสังเกตและก็ความเห็นของที่ประชุมไปเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปซึ่งข้อสังเกตและความเห็นของที่ประชุม หลักๆนะครับก็คือการลงทุนของประเทศในปีงบประมาณ 2565 ควรจะพิจารณาให้ครอบคลุมการลงทุนจากทุกแหล่งเงินประกอบด้วยการลงทุนจากเงินงบประมาณของภาครัฐจากการลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนหรือว่า PPP การลงทุนของรัฐวิสาหกิจการลงทุนโดยใช้เงินจากกองทุนเช่นการกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทยหรือว่า TFF และการลงทุนจากต่างประเทศด้วยนอกเหนือจากนี้นะครับยังมีข้อสังเกตและความเห็นว่าควรมีการกำหนดเงื่อนไขของการใช้เงินงบประมาณโดยเฉพาะการใช้จ่ายที่มีลักษณะเป็นการโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยเช่นการให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่ากับผู้ที่ถูกเลิกจ้างหรือผู้ที่อยู่ระหว่างการหางานทำควรจะมีกำหนดเงื่อนไขให้มีการฝึกอบรมทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจเพื่อการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ที่ถูกเลิกจ้างในการหางานทำต่อไปและก็ทำให้การใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและก็สุดท้ายนะครับข้อสังเกตก็ให้ เป็นการสร้างศักยภาพของประเทศและความยั่งยืนในระยะต่อไปตามแผนการคลังระยะปานกลางแล้วก็เห็นสมควรให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อการลงทุนมากขึ้นและชะลอการ รายจ่ายประจำที่สามารถดำเนินการได้นะครับซึ่ง มี ระยะเวลานะครับทั้งหมดนี้ ตามปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 กำหนดให้หน่วยงานงบประมาณจัดทำรายละเอียดคำขอส่งให้สำนักงบประมาณภายในวันที่ 15 มกราคมนี้นะครับและก็สำนักงบประมาณจะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบในรายละเอียดงบประมาณปี 2565 พร้อมแนวทางปรับปรุงอีกครั้งในวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะครับ อันนี้เป็น เนื้อหาของ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในวันนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ อนุมัตินะครับเห็นชอบเรื่องของร่างกฎหมายต่างๆแล้วก็มีการ เห็นชอบในเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการต่างๆนะครับแต่ว่าเพื่อให้การ แถลงข่าวในวันนี้นะครับได้มีความกระชับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงจะส่งให้กับทางด้านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ขึ้นทางเว็บไซต์ในรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปนะครับก็ขออนุญาตที่จะจบการแถลงข่าววันนี้เฉพาะเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ประชาชนทุกคนนะครับได้ร่วมมือร่วมใจกันในช่วงที่เรากำลังอยู่ในช่วงของการที่เป็นการระบาดระลอกใหม่นะครับเพื่อที่จะรวมไทยสร้างชาติร่วมต้านโควิด -19 ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ